คลิปนี้นะคะมาว่าด้วยเรื่องของคนสายเปย์กันดีกว่าค่ะ ดูเหมือนว่านะคะดีเจงูวันนี้ค่ะจะเปลี่ยนสไตล์นะคะ จนโดนแซวเหรอคะ เห็นว่านะปกติก็ชอบใส่เสื้อแนวสีสันนะคะ หรือไม่ก็ต้องเป็นอะไรที่มันดูหวือหวาหน่อยๆค่ะ ผิดกันกับน้อง Lisa นะที่เธอนั้นชอบจะใส่สูทนะคะ เวลาที่ออกงานอยู่เป็นประจำค่ะ แต่มาวันนี้ค่ะดีเจงูค่ะ เขาไปรับรางวัลนะดีเจดีเด่นแห่งปีนะคะที่เมืองคานค่ะ ก็เลยนะคะขอใส่แบบเป็นทางการว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ก็มีการเลือกค่ะใส่เป็นสูทแบบนี้นะคะ และก็เป็นที่ประทับใจของบลิงมากๆค่ะ เพราะว่าเขานะคะมีการเลือกนะคะสูทจากแบรนด์ Celine นั่นเองนะคะแหมพ่องูเนี่ยก็พ่อบุญทุ่มจริงๆนะคะ นอกจากจะ support น้อง Lisa เรื่องงานแล้วนะคะ งานนี้ค่ะมีการเลือกเสื้อผ้าเนี่ยก็ยังเลือกนะคะ แบรนด์ที่น้อง Lisa เนาะเป็น global brand ambassador อย่าง Celine อีกด้วยค่ะ ซึ่งสนนราคานะถ้าคิดเป็นเงินไทยนะก็อยู่ที่ประมาณนะคะ หนึ่งแสนห้าพัน บาทค่ะ โอ้ยกนิ้วให้เลยนะคะ ทุ่มมากจริงๆค่ะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสร้อยคอนั้นจะเป็นของบูการีด้วยหรือไม่นะคะ เพราะว่าแอดก็เห็นมีคนมาบอกว่าสร้อยคอนี้ก็ของบูการีด้วยเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวรอหลักฐานสักนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าภาพมันยังไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวรอบลิงอินเตอร์ค่ะเขาไปซื้อมาก่อนนะ ถ้าใช่เนี่ยก็คงไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาซื้อเพราะใครนะคะ เพราะงานนี้นะคะก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ เขาคอย support น้อง Lisa ตลอดจนเราก็มองออกอะเนาะ ส่วนทางด้านเจนนี่ค่ะ วันนี้ก็เป็นสายเปย์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดเนาะของแฝดควอนะคะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็มีการมาโพสต์บอกว่านะมีการได้รับของขวัญนะคะจากเจนนี่ด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคอลเลกชันพิเศษนะคะ เป็นการร่วมงานกันของ Gucci นะคะ ที่มีการ collab กันกับเอ่อ Balenciaga ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้มันพิเศษมากนะ เพราะว่าไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนค่ะ เรียกว่าทำออกมาแบบประมาณว่าหมดแล้วก็หมดเลยอะไรเงี้ย ของมันมีมูลค่าเพิ่มตลอดอะนะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ มีการเปย์นะให้กับแฝดควอนด้วยนะคะ ซึ่งปกติเจนนี่ก็จะมีซื้อของนะให้กับทีมงานอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะแจกเป็น Chanel นะคะ แต่คราวนี้แจกเป็น Gucci อะไรแบบนี้นะคะ ก็เปย์เก่งอีกคนเหมือนกันค่ะ ส่วนน้อง Lisa นั้นเธอก็เปย์ตลอดนะ เท่าที่ไปตามดูมาเนี่ยก็เหล่าบรรดาทีมงานเนี่ยก็จะได้พวกกระเป๋าของ Celine เนี่ยอยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะแอดก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันเห็นมีความเคลื่อนไหวนะเกี่ยวกับคนสายเปย์ในวันนี้นะคะ ก็ทั้ง dj snake แล้วก็เจนนี่ค่ะเปย์หนักมากเลยนะคะวันนี้ค่ะ ก็เอามาฝากแล้วกันนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า